สวัสดีครับผมนะฮะมาพบกันอีกแล้วนะฮะ พอดีผมไปดูคลิปของคนจีนมานะ เขาขายมีดนะฮะวันนี้ผมไม่ได้มาขายมีดนะมาเทสความคมให้ดูนะฮะ ที่เขาตัด ขวดน้ำแบบง่ายๆเลยนะแบบสบายๆเบาๆเบาๆถามมีด มันคมแบบนั้นจริงไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะว่าคมแบบนั้นจริงไหมทำได้ไหมแต่ไม่ใช่มีดของจีนนะครับเป็นมีดของญี่ปุ่นนะพอดีมีดจีนผมเอาไปส่งลูกค้าหมดแล้วนะฮะพอดีไม่ได้ลองนะฮะถามทำคมแบบนั้นได้ไหมทำได้นะครับเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับว่าทำคมแบบนั้นได้จริงไหมนะฮะแบบตัดเบาๆเลยนะครับ เนี่ยครับ นะฮะ ตัดกันแบบเบาๆแบบนี้เลยนะครับนะเข้าแล้วนะครับ นะเดี๋ยวมาลองดูนะครับดูกันใหม่นะฮะ นะ ถามทำคมแบบนั้นได้ไหมทำได้นะครับแต่มันต้องขึ้นอยู่ที่ว่าคุณภาพของตัวมีดเขาด้วยนะฮะว่าเหล็กเขาดีแค่ไหนนะครับ นะไม่ใช่ว่ามีดทุกเล่มจะทำแบบนั้นได้นะนะฮะ เดี๋ยวผมมาทำดูให้ดูอีกทีนะครับ เนี่ยครับ ง่ายๆครับ มันง่ายจริงครับแต่ไม่ใช่ว่ามีดทุกเล่มจะทำได้นะครับขึ้นอยู่ที่เกรดของเหล็กเขานะครับนะฮะ โอเคนะครับผมนะ เพื่อเพื่อนๆสงสัยว่าเฮ้ยคลิปจีนมันทำจริงได้ไหมทำได้นะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกสักรอบนึง นะครับไม่ได้ขายมีดนะผมขายความคมนะฮะ เนี่ยครับ ทำได้นะครับนะอยากได้คมแบบมีดจีนก็ทำได้นะครับ นะสนใจนี่สอบถามรายละเอียดได้นะเพราะ ผมก็เป็นช่างลับมีดนะครับ ให้ชัวร์เลยนะผมทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะสนใจติดต่อได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ นะ นี่ครับ อันเนี้ยขวดน้ำมีน้ำนะฮะพอดีทำไมต้องใส่น้ำ ผมไม่เขียนให้มันกระเด็นไกล เรื่องนะครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลยครับ ได้แบบนี้ทุกเล่มเลยนะครับ นะ ขึ้นอยู่ที่มีดนะครับขึ้นอยู่ที่เนื้อเหล็กของเขานะฮะ ว่าเนื้อเหล็กเขาดีแค่ไหนไม่ใช่ว่าเอามีดเล่มละ100 กว่าบาทเล่มละหลักสิบมาทำถามทำได้ไหมทำได้นะครับทำได้ แต่จะคุณภาพจะสู้พวกมีดเหล็กเกรดดีๆไม่ได้นะครับโอเคนะครับ ฝากคลิปวิดีโอคลิปสาระดีๆด้วยนะครับผมนะฮะ มีดจีนก็ทำได้นะไม่ใช่ว่าทำไม่ทำได้นะครับนะเพื่อนเพื่อนสามารถไปหาซื้อมาใช้ได้นะ โอเคครับผมนะได้ไขความข้องใจกันนะว่าเฮ้ยมันคมแบบนั้นจริงไหมจริงครับ ยิ่งคมสูง ก็ยิ่งหมดไวนะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผมรับชมนะครับผมฝากกดไลค์ นะกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่รับชมนะครับสวัสดีครับ